นี่ไง ไซโล ผู้ตามมาเว้ยเฮ้ย นี่ไงดูดิโอ้โห โอ้ยไซนี้ โอ้โห อือหือ ล้าเลยวันนี้เทสปลาล้าเลย โอ้โหไซนี้ออกยาว โอ้โห อือ อือหือ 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 โอ้ย ไซนี้ ติดหน่อยเดียวด้วยเวรละ โฉบมามามาโฉบ อยู่ไหมเนี่ยจะอยู่ไหมเนี่ย สองฝ้ายแล้วจะอยู่ไหมเนี่ย ฝัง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 อยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า gripper ไม่ได้เอามา เดี๋ยวลองข้างหลังอีกตัวหนึ่ง อือหือ ดูดิอุ้ยโอ้โห ปลาใหญ่เพียบเลย ปลาใหญ่เพียบเลยต้องใช้คำนี้ ปลาใหญ่บานเลย ดูราคาป่ะราคาก็ตึงก็แหละ ดูดิ สองฟ้า จมย่มจามโอ้ ไซส์แบบนี้ ดูดูดู ดู โอ้โห ดำทองครับ ดูตัวเดี๋ยวดูตัวดูดูตัว เดี๋ยวจะหาว่า โอ้ ตัวเบ็ดไปกับปลาซีกหนึ่ง ข้างหน้าเหลือสองเงี้ยง นี่ปลายที่นะ เห็นเขาบอกว่าปลายที่ลูกปลาเยอะ โหนี่ปลายน้ำขุ่นเลยดูดิ นี่ ดูปลายที่ โอ้ โห โหแล้วปลาที่เข้า ปลาที่เข้ามาเองก็เยอะด้วยดิอย่างเงี้ย รถเข้าถึงถึงสุดท้ายเลยนะ โอ้โห หลุด โอ้ยโอ้โห โอ้โห เจ้าแม่ประกุลลุนจ้อง มีแต่ปลาใหญ่ทั้งนั้นเลย เกิดอีกแล้วไอ้เปิ้ล ลอยอีกแล้ว โอ้โห ตีซ้ำเอาอีก เออถ้าปลาดีอย่างนี้เท่าไหร่ก็สู้ดูดิโอ้ย โดนอีกแล้วอ่ะ วิ่งวิ่งยาวหูหลุด วิ่งยาว โอ้ ยิ่งขายบ่อปลายิ่งเยอะ เจ้าแม่ประคุณลุนช่องไอ้เปิ้ลจะเกิดอีกแล้ว <laughs> นี่คลิปนี้ดันยาวเลย โอ้ โห บอกเลยครับทริปนี้ใครพลาดนะ เหยื่อผมว่าเหยื่อสไตล์เคาะแมงมัน โอ้โห หลุดเถอะ หลุดหรือว่าอะไรวะหรือขยะ หรือบิ่ม เอ้า โอ้โหมันพัน โอ้ โห ลอยอีกแล้ว สังเกตมันกินช่วง ตอนเราปล่อยหยุดนะ หรือบางทีกินช่วงเคาะเหมือนมันจ้องแล้วสวบ สวบเข้าให้ นี่ไงโอ้ยวิ่งยาววิ่งยาว อุ้ยอุ้ยหลุด โอ้ยโดนอีกตัวโอ้ยหลุดแล้วโดนอีกตัวครับ เยโด วิ่งยาว โอ้ย หลุดไปตัวครับสวนอีกตัว โอ้โดนมาโดนไซส์สองทั้งนั้นเลยนะมีปลาบิ่มบ้างครับปลาปลายนะที่ผมโดน แต่ผมว่ามีบิ่มอยู่แล้วล่ะนะเดี๋ยวพูดกันไว้ก่อนเลย นะเพราะเป็นเป็นปลาปล่อย ทำหากินตามธรรมชาติครับ โอ้โหวิ่งยาว สิบสี่นี้ใครพลาดที่จะร้องว่าเสียดายจัง โอ้โห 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 รั่วไปแล้วเปิ้ลมึงรั่วเลยมึงเจอทิปปลาใหญ่มึงรั่ว มึงรั่ว ก็ผมอยากรั่วครับ บอกได้คำเดียวครับโดนแต่ปลาใหญ่ๆนะครับนะ ผมตกปลาแบบสนุกสนานนะนะ ไม่คิดที่อยากจะมีดราม่ากับใครหรือผู้จัดท่านใดนะโอ้ไซนี้มือสั่น โอ้ยเดี๋ยวก่อนจับปลาอีกก่อน โอ้โห อืม โอ้เสียงเสียงกัดในน้ำปุ๊บ เฮ้ยเอา ตัวที่หนึ่งตัวหนึ่ง ผมจะไปเข้าข้างแกง ผมอยากเข้าข้างแกง โอ้ยต้องแล้ว โอ้ยพังแล้ว โอ้ยพังแล้ว พังแล้วต้องนะเข้าเนี่ย เข้าเนี่ยเนี่ยมาดิสามตัวสามตัวตัวนี้ไปไปไปแล้ว เนี่ยเขาสั่งสั่งเนี่ยเขาไปเลย ไปมันกินป่าวะ ดูดิ ปากมันพังนะนะผมขอเก็บไว้นะครับนะเดี๋ยวไปให้เจ้าของเขาว่าปลาปากมันพังนะครับอ่ะนี่เป็นหลักฐานนะดูดิเห็นไหมไม่ใช่ว่าเทแล้วเอาปลากลับนี่คือปลาสภาพที่แย่แล้วนะพอปล่อยไปก็ไม่กินแน่นอนนะครับ นะปล่อยไปก็ทรมานอยู่ดีอันนี้เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวจะหาเป็นเบ็ดปลาเอากลับนู่นนี่นั่นดูเลยพังอ่ะดูครับเบ็ดเนี่ยโดนต่อเนื่องอะดูง้าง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 ทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวดูตัวครับคลิปนี้ยาวๆเลย มันเข้าแง้มมันเข้าแง้มพอดี ดูตัวยาวๆเลยสิบกว่านาทีเลย โอ้ยดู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 ดิดูดูนี่ไง ไอ้ปั้นเอ้ยมือหมายจัน มือหมายจันนะนะบอกเลยครับพลาดใครไม่มาพลาด นี่ไปที่นะขนาดหัวกินดีกลางกินดี ดูดูเอาแค่นี้พอ แต่ใหญ่เยอะมากเลยป้า นี่นี่นี่น้ำขุ่นเลย เอาใกล้ๆกัน ยังหิวโหยอะครับ อืม อืม นี่ ดูดิเห็นไหมเห็นไหมนะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ดึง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 เอาใกล้ๆก่อน นี่ไงเห็นไหมหูย หูย นั่นตับ กี่ดีแล้วไม่รู้อ่ะ นี่ไงไปแล้วหูหลุด ดูครับดูดูคลื่นน้ำ บ้าไปเลยครับเจอปลาไซนี้ไอ้เปิ้ล บ้าเลย ไม่ต้องขอไกลเลยนะ นี่ไงเห็นไหม นะโคตรเยอะปลาดูดิ โอ้ย โอ้โห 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 บ้าไปเลยเปิ้ลเจอปลาไซนี้ สิบสี่นี้เขาบอกเลยครับ ใครไม่ว่างเนี่ยพลาด โอ้โห โอ้โหวิ่งยาว โอ้โห หล่ออีกแล้วทริปนี้ ไอ้เปิ้ลอาชูล่าไอ้เปิ้ลหมาล่าเขาว่า อุ้ย เฮ้ย มาสิ ปลาไซส์ขนาดนี้คาบอดเท่าไหร่ผมก็สู้อ่ะแล้วนะน้ำ โกโป เมมเต็ม นะดูดิ อันนี้คือปลาปลาที่ปากฉีกนะ เนี่ยครับปลาที่ปากฉีก อันนี้ครับ ปากฉีกผมว่าผมปล่อยไปอ่ะเดี๋ยวมันก็ ไม่ไม่กินอยู่ดี นะโหดูครับแต่ตัวนู้นนะเดี๋ยวผมจะเอาไปให้เจ้าของถ้าเจ้าของไม่เอาก็ขอนี่ นี่ดูดิ นะดูดูครับกล้องโกโปรแบตหมด นะเฮ้ย ดูตัวดิ ดูตัวดิอันนี้ร่วมสามอ่ะ โคตรเยอะ รู้เรื่องครับแล้วเจอกัน